จิบเป็นคนไทย
จ้า
บอกคนเบิ่งแล้วบอก
กิ๊บมาถ่ายข้างหน้าดิกิ๊บ
จิบมาไทยข้างหน้านี่ลูก
แม่เห็นอุ้งบ่
เจ้าอ่านเป็นอย่าง
มา ให้ให้เพื่อนอ่านเองเลยก็ได้แม่อ่านเลยเวลาเขาท่องเสร็จแม่พูดเลย
เออ ปะเทืองได้เนาะ จะมากุจิ
มาถ่ายข้างหน้านี่
โอ้ยอ่านบ่ได้
กล่องเพิ่นงามงามเลยเพิ่นตั้งกล่องไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้องอยู่ดีๆ ไม่ลำบาก
อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโกอิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม
เอาให้ให้โตจะเป็นห้อง
นะมะนาโก
หึ
ให้นะนะข้างร้านกระเป๋า
อิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
แล้ว โทรศัพท์ ที่ไทย
อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
บ่กล้าเล่นโทรศัพท์มันบ่มีแบต
มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ
องค์ปู่ปาริจิตนะครับ ขอแผ่บารมีนะครับไปถึงคุณ ประเทืองนะครับ ยามากุจิ คุณฉันทนา เทราบายาชิ คุณฮิ
อุ้มไหมให้ยายอุ้มให้
โร ฮิโฮริเทราบายาชินะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
สาธุนะคะ
แม่ต่อเลยแม่ต่อ
สาธุสาธุนะคะ คือเขานำนางรำมาเก้าคนนะคะ แล้วก็เปิดดวงอีกหนึ่งคนก็เป็นสิบคน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เขามีโชคมีลาภนะคะ ขอให้ เดินทางสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเขาให้เงินเข้าเหมือนหาฝน ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ขอให้ครอบครัวของเขาอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรัก คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้สุขภาพก็แข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุ
แม่ปัก แม่ปักเสร็จแม่ก็เอาพานออกมา บน
เดี๋ยวผ้าหล่นน้องถือผ้ายาย เอามาเดี๋ยวนี้อืมเดี๋ยวจะโยนทิ้งนะจะโยนคนทิ้งนะทีเนี้ย
อืม
อ้าวกระเป๋าใคร
แต่รำรำไม่เป็นนะคะ
เอาพ่อมา
พ่อเข้ามาเลย เป็น สิบคน
สวัสดีค่ะ
มันมีมันมีเจ้า
มันมีนุกตั้งแต่
ใครอยู่หน้าเนี่ย
นุกให้ขึ้นหน้า
มาเจ้ยมา
เออ
ต้อง
นี่เอาไว้ไฟกันเด้อ
น้ำเจยเด้อเด้อ เจยพาลำเด้อ
เอาส่งอะไรเนาะ ส่งหาเลย
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอย ก็ว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกห้านั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อันนี้สอนเอากล้อง เอากล้องแม่อยากออกมาเห็นไง ใกล้เกินไป ไม่เห็นทุกคน เพลงใหม่เลย เอาเพื่อนี้ บอก นะคะอันนี้ละนุกอันนี้ละ
เอาอันนี้แหละเมื่อกี้
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากโพพร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชค ดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
นางลงครับ ครับ
ตั้งกล้องก็บ่
คลิปนี้ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย
อันนั้นเลย
แต่ได้ใครเนี่ยแม่
สวัสดีค่ะของแม่วิสัย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ยังคือหนางานพร้อมยัง
รำให้เจ้าภาพมาเองนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พร้อมอยู่แล้ว เอ๊ะ เป็นอย่างคือถามเท่านี้พร้อมยังนับ